ท่านไก่เฮ็ดหยังครับนี่ <laughs> คือว่าจังซั่น อันนี้คือว่าสิไปตีเบ็ดนะครับ นี่ครับนี่คือว่านายพรานครับเพิ่นซื้อนายครับเพิ่นเลยเป็นนายพรานครับพี่น้อง หากินกับหมานครับพี่น้อง แต่ว่าโสดเด้ <laughs> เห็นบ่โสดบ่พี่
โสดสนิทเลย
แหมโสดสนิทครับพี่น้อง มีดครับพี่น้องเอาปลาครับ มีดปลาขาวปลานิลครับล้มทอมันแห้งมันก็ปลดยากตัว <laughs> โอ้ยเนาะ
แต่เป็นดังกูสีกเลยดิ
<laughs> เป็นไอ้มันดังกระจอนวะครับ โอ้ยแล้วได้เลยครับพี่น้องล้มทอจนว่าดังแห้งครับพี่น้อง นี่สิปลดได้ป่ะครับพี่น้องเอานะปลาจนแห้งครับพี่น้อง โอ้ยกลางดังไว้ครับพี่น้องข้าวเดียวก็ได้เลยครับนี่ปลานิลครับพี่น้อง นะ ใส่เบ็ดปลาคอได้เป็นบ่เป็นบ่ได้พาไปเบิ่งในเปียง ได้พาไปเบิ่งในดู ไปเดี๋ยวไปเบิ่งไอ้ปลาคอครับคือว่าได้ปลาคอใหญ่ครับขนาดครับพี่น้องเอา เป็นเด้พานต่อมปลาคอได้ยกขึ้นมาเบิ่งนะปลาโทปลาโทได้ปลาโทพุ่นนะครับ เบิ่งพี่น้องเอาพุ่นนะคอพี่น้องเอาพุ่นนะ ตัวซ้ำแขนนี่ครับแต่ในกล่องคือสองตัวน้อยแต่ครับพี่น้องเอา พุ่นนะตัวบักใหญ่เลยครับ โอ้พุ่นนะ สุดยอดสุดยอดสุดยอดครับ ทีมงานนี่ก็หากินมันตลอดนะครับพี่น้องแต่ว่าบ่ค่อยได้มีเวลายุ่งกันปานใดครับ โอ้ยได้แล้วครับพี่น้องเอาโอ้ยหมาทางขนาดครับ ได้ปลาขาวครับพี่น้องเอา <laughs> ปลาขาวตาเปียกครับพี่น้องเอา ตอนนี้พานไก่กำลังไอ้คั่วปลาครับคั่วเก็ดปลาครับพี่น้อง
มีน้องกับซ้ำบ่มีครับ
เอาเป็นไงพันต่อเป็นไงเอาทางพุ่นเอาเพิ่นได้ปลาพี่น้องเอาไปเบิ่งแม่ไปเบิ่งแม่ผมได้เพิ่นได้ปลาแล้วพี่น้องเอาเดี๋ยวเธอขึ้นมาเบิ่งเนี่ย โอ้พี่น้องเอาเบิ่งมันลุ้นกันนะพี่น้องเอา
ตัวไงเนี่ย ตัวไงเลย
เอาก็ไปขึ้นมาเอา
ตัวไงเดี๋ยวดินอยู่
เอาเดี๋ยวโดดกระโดดกันโอ้พุ่นนะเป็นไงครับพี่น้องเอา
เดี๋ยวดินอยู่
เดี๋ยวขึ้นมาไหม
ตัวอยู่
ฮะ โพี่น้องเอ้ยยังเหนียว โอ้ยน้องพี่น้อง
เด็กน้อยนี่
ตัวใหญ่หักแถว
โอ้ยมันคือดินแห้งแต่ว่า เบ็ดแปรขาด
โอ้พันต่อมครับพี่น้องเอา
หมานก็ล่ะ
โอ้คือหมาเนี่ยไปฮะพันไก่ครับปะนี่เฮาเอาโอ้ยหมาหนักขนาดครับพี่น้อง เอาลงเลยครับน้ำกำลังเดือดครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องพุ่นนะ จวดทักนาพี่น้องพุ่นนะ โอ้ยสีสันครับพี่น้องนักบักพริกครับต้มเฮานี่ มาแล้วครับพี่น้องเอานี่เขาก็เฮ็ดให้กินเรียบร้อยแล้วครับผมบรรยากาศครับพี่น้องอยู่ตรงหน้าครับพี่น้อง
ปากจะว่าเหม็นในว่า
มีคนงานครับพี่น้องเอาจ้างเพิ่นมาเฮ็ดร้านค้าครับพี่น้องเอาพุ่นนะ เห็นว่าพี่น้องตอนนี้อยู่บึงกุยนะครับเนาะพุ่นนะพานไก่เป็นคนโชว์ฝีมือเลยครับเฮ็ดก้อยนะครับพี่น้องเอาพุ่นนะ ก้อยปลาพี่น้องได้ซิมบ้างแน่แซ่บบ่เด้อ ซิมรส
เงี้ยงก่อ
พานไก่ซิมเลย
ก้อย
นับหนึ่งหอสาม
ก้อยมังน้ำใส่ปลาถึงก้อยปลาใส่มังนาว
โอ้บ่ตายค่อยลมเลย คนได้กิน
โอ้ยมันครับ
อีเละแซ่บหลาย
มันครับ
บ่มีเกินอีกแล้ว
ทางนี้ตำบักหุ่งครับพี่น้องเอาพุ่นนะ บ่ได้เบิ่งตำบักหุ่งนี่พี่น้องให้เบิ่งพุงครับพี่น้องเอา
กินได้ก็กินครับกินไม่ได้โยนโคกลงสา
ตำหุ่งเอาไว้ครับพี่น้องเอา ต้มปลานี่ของภูมิไทยบ้านพี่น้องเอาพุ่นนะ
บ่ไว้ได้บ่ได้กินเนาะ
นี่คือต้มปลาพี่น้อง
ไปสร้างมันมากินไหม
นี่บอกหอยครับพี่น้องเอาเอิญเพิ่นไม่กินข้าวครับพี่น้องมาแล้วครับพี่น้องเอามานี่ถึงเวลากินข้าวแล้วพี่น้องเอ้ยครับพี่น้องเอา เมื่อนะครับกับข้าวเฮาครับมีหลายเมนูครับพี่น้องก้อยปลาตำบักหุ่งครับพี่น้องเอา
ยังไม่คือหลาย
แจ่วอีกต่างหากครับอันนี้ปิ้งปลาครับพี่น้องเอา
นาเลยพอ
ก่อนเมืองในพานเขาสดน้ำครับพี่น้องพานต่อมครับพี่น้องเอา
โอ้แซ่บ
อันนี้พอเพิ่นมากินน้ำครับคือว่าเพิ่นมาเฮ็ดซอยนะครับเนาะเฮ็ดร้านค้าซอยครับพี่น้องเอา เป็นไงพ่อไอ้แซ่บป่ะครับนี่แซ่บป่ะ
แซ่บแซ่บ
โอ้ย สุดยอดเลยครับ ครับพี่น้อง
เสียยำคือบ้าวเท่าบ่ยำลงไป
บ่าวเฒ่าเพิ่นดังนี่ครับช่วงนี้ครับ
กินมันจะแซ่บโพด
บู๊ตำหุ้งครับพี่น้อง ตำบักใหญ่ครับพี่น้อง อันนี้ยังซุปบะเขือพี่น้อง นะ
เอาพี่แก้มปะ
บรรยากาศของเราพี่น้องมันคือว่ากินข้าวร่วมกันครับพี่น้อง กินหน่อยมาแซ่บต้องกินได้หลายคนครับพี่น้องกินข้าวแซ่บ
ปลานี่ก้อยปลานี่ก้อยปลา
บู๊มันครับพี่น้อง
ก้อยปลาโอ้แซ่บ
บู๊ยมันครับข้าวบักใหญ่ครับพี่น้อง
พี่ถือตัวใหญ่แท้
เอาไปอยู่เมืองนอกไม่ได้กิน หัวก็ได้กิน
แม่นบ่
กลับมาได้อาทิตย์หนึงก็ หัวก็ได้กินนี่แหละอาหารอีสาน
อยู่เพิ่นกินหยัง
ญี่ปุ่นน่ะ กินอาหารเกาหลีตัว มาม่า
มาม่าโอ้เนาะ แต่มันไอ้เขาเจะเอิ้นราเมงมันเด้
บ้านเฮาเอิ้นมาม่าไหม
แต่ว่าไอ้
มาม่าถุงพักตรงนี้แหละสิ
แต่ว่าญี่ปุ่นนี่คือว่ากินแซ่บบ่ญี่ปุ่นคือว่ากินข้าวแซ่บบ่
กินเขาว่าแซ่บดอกแต่ว่ากินเหล้าแซ่บ
เอาว่าอยู่
ญี่ปุ่นน่ะ หนาวเปิดพัดลมแห้งอ่ะ ฉันเปิดพัดลมเกียร์สามหนาวโลด
ลมไวๆ
ขันเกียร์หนึ่งกับยุ่งกับกวน
อ๋อญี่ปุ่นเอ้ยอยู่เกาหลีมันมีไอ้มียุ่งอยู่บ่ครับ
ตัวซ้ำมิมนี่
บู๊ ตัวซ้ำหมิมเลยบ่ครับโอ้ยเนาะ
กินเลียดตื่นเช้ายามเช้าตื่นมาย่างหันว่าได้ เลียดเบิด ต้องไปร้านค้า
ไปเติม
ไปเติมเลือด
โอ้ยเนาะ
กงละ20 บาท คืนเลย
เจ้าไปเบิ่งหนังเรียงไหนมาหลายเนี่ย
กะหายใจได้เท่าชูมือเนี่ยเดี๋ยว
เอาละครับบรรยากาศครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับพี่น้องเอาฝากกดติดตามในช่องภูมิไทบ้านนะครับเด้อพี่น้องเอา ตอนคลิปหน้าครับจะมีคลิปยังก็ฝากกดติดตามเด้อครับเด้อสวัสดีครับ เอากินข้าวครับพี่น้องเอา